เริ่มแรกนะครับพอติดเครื่องเสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ พัดลมนะครับ oil cooler ระบายความร้อน แล้วเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วหมุน วิธีการหมุนนะครับ ถ้าหมุนมาด้านซ้ายจะเป็นการหมุนโม่เข้านะครับ ครับค่อยๆหมุนนะครับ หลักการทำงานครับ ครับ ตรงด้านนี้นะครับ ให้จุดสังเกตนะครับ ถ้าเกลียวดันออกนะครับ จะเป็นหมุนโม่เข้านะครับ แบบนี้ครับโม่เข้านะครับ ส่วนหมุนไปด้านขวานะครับ จะเป็นหมุนโม่ออกนะครับคลายโม่ออกนะครับ ครับ นี่คือคลายออกนะครับ ส่วนโซ่นะครับ วิธีการตั้งโซ่นะครับ ให้คลายน็อตทั้งหมด 5 จุดนะครับ เบอร์ 19 นะครับ 5 จุด คลายน็อตออกเสร็จแล้วคลายเบอร์ 17 นะครับ ดึงเข้ามา มันจะตึงนะครับ แต่ทีนี้คือตัวนี้มันจะเป็นตั้งดันโซ่ออโต้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนสวิตช์2จุดด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนี่จะเป็นพัดลม oil cooler นะครับ เวลาไม่ได้ใช้งานแล้วให้ปิดสวิตช์ ส่วนตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ พอดึงออกปุ๊บ น้ำหมด
ถ้ามีน้ำน้ำก็จะ
ใช่ พอดีไม่ได้เติมพอดีล้างโม่ไว้เมื่อวาน